สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยามเช้าย่านนนทบุรีนะครับ ช่วงนี้เสียงเสียงในฟิล์มอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะไมค์เสียนะครับ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยามเช้าย่านงามวงวานครับ วันนี้คึกคักครับ เอฟ ซี เยอะนะครับ ทั้งพี่สาพี่จอยลุงสมพงษ์นะครับ ครับ เด็กๆมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ
ครับสาธุ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตราย อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
วันนี้บีมคลิปชุดใหญ่ครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทิน ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะฮะถ่ายไว้ครับแต่ระบบเสียงไม่ค่อยดีครับไมค์มันเสียครับไมค์ไมค์สั่งไว้วันนี้น่าจะได้เดี๋ยววันนี้ทนทนฟังช่วงแรกก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> พรุ่งนี้คงได้ไมค์มาแล้วล่ะ ดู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  มันจำไม่ได้ มันจำไม่ได้มันจำไม่ได้มันจำไม่ได้ สวัสดี
โอ้โหไม่เห็นหลายวันโอ้โหใจจะขาดใจจะขาด
เราไม่เจอกี่วันเนี่ยฮะเราไม่เจอกี่วันเนี่ยหอมยังหอมยังหอมยัง
หอมหรือยัง หอมหรือยัง
หอมยังไม่รู้จักกันละไม่รู้จักกันละ
หอมหรือยังโอ้โหไม่มีใครเกิน
โอ้ย แล้วเราล่ะ introvert ยังนะ
ไปหาหมอมาขาบวม
เป็นอะไรอ่ะเอ้าขาไหน
ขาทั้งสองข้าง
นึกว่าขาที่ห้าบวม
มันคันแล้วมันชอบกัดแทะ
อ๋อ บวมงี้เหรอลูกอุ้ย
บวม
อุ้ยเจ็บดิ
สองข้างเลย
เจ็บดิร้องไห้ไหมเนี่ยแล้วตัวนี้แล้วตัวนี้ไม่บวมเหรอ
ไม่หรอก เมื่อวันเสาร์อ่ะพี่ถอนหูยแบบ
ตุยเลย
บวมตุย
สาธุครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญครับหมามีบุญฟังพระทุกเช้าเลยอืมสาธุครับสาธุครับสวัสดีครับพี่ขับปลอดภัยครับ
อยู่ในบ้าน
หมามีบุญหมามีบุญ
อยู่ในบ้านก็เปิดวิทยุให้เขาฟัง
<laughs> เหรอ นั่งสงบดี
ถ้าวันไหนไม่ไม่เปิดให้มันฟังมันจะมองหา
ไปละ เหรอมองหาอีกเอ้า
มองหาเสียง
ไปละไปละ คนสวยนะครับสนใจไหมครับตอนนี้มี product มานำเสนอครับฟองเต้าหู้ทอดร้อนๆนะครับเดี๋ยวไปฝากชุดหนึ่งนะครับ นะเห็นไหมฟองเต้าหู้ ของแท้ของแท้ สวัสดีครับนางอ้วนนางอ้วนของเราอ้วนจ๋าไม่กินเหรอวันนี้หมูทอดไม่ร้อนลูกไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน อาหารหมาวันนี้ลืมซื้อมา โหน้ำลาย พืดๆเลยเว้ย น้ำลายกันนี่ร่วงมากกว่าหมูอีกเอาไปชิ้นไป น้องน้องอ้วนน้องอ้วนไปละเข้าไปนะ ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปสุดหล่อสายแว่น ปั่นให้โลกจำข้าผู้ปั่นสิบทิศ <laughs> ไฟอะไรไฟแดง ไม่ใช่ <laughs> ปั่นให้โลกจำการประปานครหลวงเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เพราะตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปครับ คนสวยแล้วสดชื่นครับ นี่ นี่คนหนึ่งนะ สวยทุกนาทีที่เคยสัมผัส ทานไหมฟองเต้าหู้ทอด น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะ ลงเวลาทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นคนสวยแล้วสดชื่นนะฮะ เพื่อนผมพี่ผมน้องผมนะครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมทานอาหารเช้ากันด้วยนะครับ จัดเลย หน่อยเถอะนะฮะ ขนมยำเช้านะครับ เดี๋ยวของข้าวของข้าวข้าวยังไม่ได้กินเลยนะฮะ แต่วันนี้มี signature ใหม่มานำเสนอ ฟองเต้าหู้ทอดร้อนๆนะครับ นี่จิ้มกับน้ำจิ้มนะครับเนี่ย นะเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเน้นกลางคืนฟองเต้าหู้ทอดอร่อยมาก ขอบอกสุดยอด อืมอืมอืมหนุบหนุบอืมสุดยอด นอกนั้นจะมีขนมชั้นขนมชุบ ขนมต้มอันนี้อร่อยมาก กลับมาของคาวบ้างครับขนมจีนเยียวยาใจนะฮะ เหนียวหมูทอดไก่ทอดขนมจีนเยียวยาใจ นี่ยังบางส่วนของอาหารเช้านะถ้าจะไม่อิ่มด้วย มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ